สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะมะเหมี่ยวอยู่ฝ่ายขายที่นี่นะคะกฤษฎากู๊ดคาร์เบอร์ ศูนย์ แปด สาม แปด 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 หนึ่ง แปด หนึ่ง มาเมื่อไหร่ก็เจอ หรือโทรเข้ามาสอบถามก็ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็น Toyota Revo ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ตัวนี้นะคะเหมาะสำหรับลูกค้าที่กำลังหาตู้ทึบแล้วก็ตู้ไม่สูงมากเมตรหกสิบนะคะ สามารถที่จะวิ่งลอดใต้สะพานหรือว่าเข้าใต้ตึกอะไรอย่างนี้ได้หมดนะคะ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น จัดเต็มฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า โทรเข้ามาหามะเหมี่ยวได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ตัวท็อปตัวใหม่นะคะ ไฟหน้าใหม่เครื่อง สองจุดสี่ นะคะ แค่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน เท่านั้น คันนี้สวยมากนะคะ เป็นกระจกไฟฟ้าเหมือนกันนะคะ ของหายากมากนะคะ อ่ะตัวนี้เนาะอ่ะไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้าเดิมของเขาโอ้โห เจ้านายสั่งลุยค่ะนะคะ เมื่อกี้บอกราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน เมื่อกี้เจ้าของเต็นท์อยู่นะคะ เจ้าของโชว์รูมกฤษดาอยู่ เอาไปเลยส่วนลด หนึ่งหมื่น บาท เหลือ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สดๆเลยนะคะ มะเหมี่ยว มะเหมี่ยวลด หนึ่งหมื่น นะสำหรับลูกค้าไลฟ์สดแกตะโกนมาเลยค่ะ เมื่อกี้อ่ะไปกันที่ตัวรถต่อนะคะ อันนี้ยางสามารถที่จะใช้ได้อยู่ทั้งสี่เส้นนะคะ ดูจากตรงไหนนี่มีรอยจุดตัวนี้อยู่เลย ยางยังใหม่มากนะคะ ตัวนี้ยางใหม่มากนะคะ ย้ำเลยนะ ยางใหม่จริงๆนะคะ อ่านะคะ ด้านข้างของเขาก็จะเป็นโลโก้ Hilux ด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นกระจกมองข้างนะคะ สวยงามมากจริงๆนะคะ แถมกันสาดไปด้วยนี่นะคะ กันสาดมาจากป้ายแดงเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเบ้าจับมือเปิดก็มีมาให้คุณลูกค้า เพราะส่วนมากคุณลูกค้ามาซื้อรถจะ request มากนะคะ อยากได้เบ้าจับทำไมถึงอยากได้เบ้าจับตัวนี้นะคะ เวลาเนี่ยมันกันรอยบางทีเจอเล็บเจออะไรเขาก็จะจิกเข้าไปมันเป็นรอยขูดๆนะคะ ข้างหลังจะเป็นล้อผ่าเรียบร้อยแล้วนะคะสองล้อหลังจะเป็นล้อผ่า ล้อผ่ามันคืออะไร ล้อผ่าจะเป็นล้อที่รับน้ำหนักพวกนี้ไว้เรียบร้อยแล้ว น้ำหนักตู้นะคะแหนบโอ้โหเสริมมาให้เรียบร้อยคุณจะบรรทุกหนักแค่ไหนแล้วแต่ นะคะงั้นเรามาดูกันด้านหลังนะคะ ตัวนี้ด้านหลังนะ เปิดจะเป็นเปิดแบบนี้นะคะอ่านี่เดี๋ยวเรามาดูด้านในโอ้ สวยงามมาก โอ้โห สวยงามเพราะอะไร สวยงามแบบไม่ได้เวอร์ นี่ค่ะ คุณได้พื้นสแตนเลส คุณสามารถซื้อคันนี้ไปเก็บกักความเย็นได้ แช่น้ำแข็งได้ ไม่ละลายแน่นอน เพราะว่าหนึ่งตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวที่กักความเย็นตัวนี้จะเป็นพื้นสแตนเลสนะคะทำมาหลายตังค์อยู่นะคะ ไม่ใช่เหมือนพวกไฟเบอร์นะคะ ถ้าเป็นพวกนั้นจะกักเก็บความเย็นไม่ได้นะคะ รับรองแข็งแน่นอนนะอ่ะตัวนี้เอาไปเลยนะ ไม่มีนะคะในตลาดไม่มีแน่นอนย้ำเลยว่าหาไม่ได้แน่นอนนะคะ คุณได้พื้นนี้แล้วเอาไปวิ่งน้ำแข็งก็ได้ส่งของเย็นๆผักหรือว่าอะไรก็ได้หมดนะ ออกจากฟิตแล้วก็วางได้มันก็ยังกักเก็บความเย็นอยู่นะคะสำหรับคันนี้สูงเมตรหกสิบวิ่งชั้นใต้ดินหรืออะไรได้หมดวิ่งลอดใต้สะพานได้ทุกที่ไม่ต้องกังวลว่าหลังคาจะชนหรือเปล่ามีแค่คันเดียวนะคะของกฤษฎากู๊ดคาร์อยู่ต่างจังหวัดโทรเข้ามานะคะ อย่ามองข้ามอย่ามองผ่านเพราะบอกได้เลยรถพวกนี้กระพริบตาแป๊บเดียวไปแล้วค่ะ มาอีกทีหนึ่งไม่อยู่แล้วนะจ๊ะส่วนด้านตัวนี้นะคะ จะเป็นสแตนเลสมือจับค่อนข้างที่จะแข็งแรงมากนะคะ คุณลูกค้าเอาของไว้ข้างใน คุณสามารถซื้อเขาเรียกว่าอะไรกุญแจมาล็อกได้ ไม่ว่าไฟ ด้านหลังท้ายหรือว่าด้านบน เพราะว่าถ้าไม่มีตำรวจจับแน่นอนนะคะสำหรับรถพวกนี้แต่ของเราติดครบนะคะแหนบลงเล่ม หลังคาลงเล่มทุกอย่างครบ เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านในเจ้า Revo ปี สองพันสิบเก้า กันไปค่ะ ด้านข้างจะเป็นสีดำคอนโซลหน้าจะเป็นสีดำแผงประตูด้านข้างสีดำนะคะคันนี้ไมล์หกหมื่นโลนะคะรถปีใหม่มาก สิ่งที่คุณจะได้จากคันนี้นะคะรถตู้รถกระบะหัวเดี่ยวส่วนมากจะไมล์จะเยอะอยู่แล้วเขาวิ่งส่งของกันดุเดือดน่าดูนะคะ แต่สำหรับคันนี้ไมล์หกหมื่นโลรถไม่มีช้ำไม่มีเละเพราะเจ้าของซื้อใช้ขับส่งของเอง เบาะอันนี้ก็จะเป็นเบาะเดิม เบาะเดิม นะคะ ไม่ได้หุ้มใหม่อะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะคันนี้ใหม่มากจริงๆถ้าไปเจอรถพวกนี้หัวเดี่ยวนะคะโอ้โหวิ่งกันทั้งวันทั้งคืน ไม่ต้องมีประมาณแสนห้าแสนหกรถปีขนาดนี้ กระจกก็ไฟฟ้า ปีก็ปีสิบเก้าไมล์ก็แค่หกหมื่นโลผ่อนก็แค่แปดพันออกรถศูนย์บาทไม่ต้องใช้แม้แต่สลึงเดียวเจ้า Revo ตัวนี้ตัวท็อปสุดปีสิบเก้ากระจกไฟฟ้านะคะ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้ถ้าลูกค้าถามเพิ่มเติมหรือว่าไงโทรเข้ามาได้เลยค่ะที่กฤษฎากู๊ดคาร์ไม่มีคันนี้อยากได้ตู้สูงกว่านี้ก็มีเมตรแปดสิบ สองเมตรสิบมีหมดไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นก็มีนะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ